หกอย่างที่จะเกิดกับสุขภาพเรา เมื่อเรากินน้ำมันปลาเป็นประจำค่ะ น้ำมันปลามีประโยชน์ต่อสุขภาพเราหลายบักคักหลักๆก็คือหัวใจและสมอง โดยเฉพาะคนที่เริ่มมีอายุ คนจะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ หรือโรคสโตรกทั้งหลายค่ะในน้ำมันปลามีโอเมก้าสามซึ่งโอเมก้าสามก็คือกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายเฮาหมายถึงร่างกายเฮาต้องการ แต่บ่สามารถผลิตเองได้ จึงจำเป็นต้องกินเข้าไปนั่นเอง โอเมก้าสามมีประโยชน์ต่อการล้างเส้นเลือดหัวใจล้างเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจ และเลี้ยงสมองคนเฮาโอเมก้าสามช่วยลดการจับกลุ่มของพลัก หรือไขมันในเส้นเลือดนั่นเอง และน้ำมันปลาเขาจะไปช่วยชะล้าง ไปช่วยลดโอกาสการอุดตันของหลอดเลือด เลยซอยให้ป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดนั่นเอง สอง ช่วยเรื่องการเกิดอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อม สาม ทำให้ดูอ่อนวัยเพราะว่าเขาช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์นั่นเอง สี่ ช่วยลดความดันให้ลูกตาเขาได้ลดโอกาสการเกิดต้อหิน ห้าน้ำมันปลายังมีวิตามิน เอ วิตามินดี ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและภูมิคุ้มกันต่างๆค่ะ และสุดท้ายสำหรับคนที่เล่นกีฬาเขาจะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ หลังจากที่เขาเล่นกีฬาค่ะ สนใจกดตะกร้าได้เลยเด้อจ้า